เอาละ ข้อนี้ใครทำได้บ้าง ทำดูแล้วเป็นไงบ้างคำตอบคือ หรอ
อ๋อ เขาตอบมันหมดได้เนี่ยได้
อะไรนะอะไรนะ
สี่สิบสี่สิบครับเขาตอบได้สี่สิบ
โอ้ เรามาดูกันว่าถูกหรือเปล่าดีไหมเออแต่พี่ดีใจนะที่น้องทำมา ครับเอาละถ้าอย่างนั้นข้อนี้พี่จะให้น้องดอมเป็นคนเฉลยสิครับลองอธิบายให้พี่ฟังซิว่าทำยังไงโอเคครับเริ่มเลย
โอ้ก็ลองทำได้อย่างเร็ว แต่ดูที่เป็นไปได้ที่มัน ตัวที่น้อยกว่าที่เท่ากับตัวที่มากกว่า คือก็เลยลองตั้งแต่ห้าหก
โอ้
แล้วก็ถึงแปดแปด แปดเป็นตัวที่เหลือสอง
ครับ โอ้น้องน้องดอมครับดูเหมือนว่าไมโครโฟนจะไม่ดีเนาะ ครับ
ตอนนี้ได้ยินแล้ว
เออพี่ดูเหมือนว่าพี่ได้ยินน้องน้องโดมอู้อี้มากเลยล่ะอืมน้องริวได้ยินน้องโดมไหมครับเอ้ยน้องดอมไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยินชัดปะครับพี่ไม่ได้ยินชัดแหละ
ไม่ค่อยชัดครับ
ไม่ชัดเนาะเออเออได้ยินแต่ไม่ชัดเลยอ่าเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวงั้นพี่จะเฉลยให้ฟังแล้วกันเนาะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องน้องดอมคิดว่าพี่ไปถูกทางหรือเปล่าแล้วก็บอกพี่ด้วยกันถ้าเกิดพี่ทำผิดโอเคปะ คือเมื่อกี้พี่เข้าใจว่าน้องดอมบอกอย่างนี้นะบอกว่าเรารู้ว่ามีสองจำนวนนะครับจำนวนนับด้วยนะสองจำนวนงั้นเราให้ชื่อเป็นอะไรดีครับเป็น A กับ B ดีไหม นะ คราวนี้เขาบอกว่า A กับ B เนี่ยคูณกันน่ะมันได้สองร้อยห้าสิบหกใช่ไหม แล้วก็คราวนี้เขาบอกว่า ผลหารของสองจำนวนนี้เท่ากับสี่สมมุติแล้วกันสมมติให้ A อ่ะมันมากกว่า B ได้ไหมพี่สมมตินะ โอเคปะ สมมติให้ A มากกว่า B เขาบอกว่าผลหารของสองจำนวนนี้เท่ากับสี่นั่น A หาร B เท่ากับสี่นั่นหมายถึงว่าอะไรครับ A เนี่ย มันเป็นสี่เท่าของ B ถูกไหมครับ เขียนได้ว่า A เนี่ยเป็นสี่เท่า ของ B อันนี้คือพี่พยายามทำตามที่น้องดอมบอกนะถูกไหมครับน้องดอมอันนี้พี่โอเคไหม
ครับได้ยินแล้วอันนี้
อ่า โอเคเนาะคราวนี้พอน้องดอมพอน้องดอมได้ว่า A เท่าสี่เท่าของ B แล้วเนี่ยน้องดอมจึงเอา ตัวเนี้ย เข้าไปแทนในนี้ถูกปะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย A คูณ B เท่ากับสองห้าหกเนี่ย A เนี่ยพี่รู้อยู่แล้วว่า A อ่ะมันคือเท่าไหร่ครับสี่เท่าของ B เพราะฉะนั้นพี่เอา สี่ บี ไปแทนเลยดีไหมก็ได้ว่าเป็น สี่ บี ถูกไหมครับ ตรงไหนมี A พี่เอา สี่ บี แทนเข้าไปถูกไหมคูณด้วย B เท่ากับสองห้าหกเพราะฉะนั้นพี่ได้ก็เลยได้ว่าเท่าไหร่ครับ B คูณ B ก็คือ B กำลังสองนั่นเองถูกปะ แต่พี่เขียนว่าหา B กำลังสองก็ได้เท่ากับสองห้าหกหารด้วยสี่ถูกไหม ซึ่งสองห้าหกหารด้วยสี่เนี่ยคือเท่าไหร่ครับ
หก สี่
หกสิบสี่ และ B กำลังสองเท่ากับหกสิบสี่เนี่ย
เนี่ยอันนี้
น้องจึงได้ว่า B คืออะไรครับ
แปดครับ
แปด
ครับ
ถูกไหม อ๋อ b จึงเท่ากับแปดถูกไหมครับ เออแล้ว b เท่าลบแปดใช่ไหม b เท่าลบแปดก็ได้ใช่ปะเพราะลบแปด คูณกับลบแปดเนี่ยมันได้หกสิบสี่ถูกปะ ทำไมน้องไม่เอาลบแปดล่ะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะอ่ะเอาอันแรกก่อนถ้าสมมติ b เท่ากับแปดเนี่ย น้องจะได้ว่า a เท่ากับเท่าไหร่ครับถ้า b เท่าแปด a เท่าไหร่
เรียนต่อสามสิบสองครับ
ดีมากโอเคครับแล้วถ้า b เท่ากับลบแปดล่ะครับ a เท่ากับเท่าไหร่
สามสิบสอง
a เท่ากับลบสามสิบสอง ใช่ปะอืมโอเคนะคราวนี้ จะตอบอะไรดีอะเขาบอกว่าจงหาผลบวกของจำนวนทั้งสองผลบวกของจำนวนแรกก็คือสี่สิบถูกปะอันที่สองก็คือลบสี่สิบโอเค คราวนี้ มันก็มีคำตอบสองอันนะดิถ้าอย่างนั้นนะ อืมแปลกดีเนาะน้องคิดว่าไงครับข้อนี้
แล้วเขาเป็นสี่สิบมากกว่า
หา ยังไงนะ
เป็นสี่สิบ
แต่เขาบอกว่าจงหาผลบวกของจำนวนทั้งสองนะคือนี่ก็คือผลบวกไง นั่นคือน้องจะตอบจำนวนไหนดีล่ะ
จำนวนบน
อันไหนดีเอ่ย
นะ อืม
อ้าวเดี๋ยวนะน้องคือ คือเพราะว่า A กับ B เนี่ยเป็นจำนวนนับโอเคปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยลบแปดอ่ะไม่ใช่จำนวนนับถูกปะลบสามสิบสองก็ไม่ใช่ถูกปะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเนี้ย เราตัดทิ้งได้เลยถูกไหมครับเพราะว่า จำนวนนับเนี่ยคือแปด สามสิบสองถูกปะเราจึงเอาแต่ตรงนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่แท้จริงคือสี่สิบนะโอเคปะครับเพราะว่าลบแปดแล้วก็ลบสามสิบสองเนี่ย ไม่ใช่ จำนวนนับนะครับ โอเคปะ
ครับ
อ่าครับ ตรงนี้มีมีคำถามอะไรไหมครับน้อง
อืม
มา
ไม่
ๆนะอะไรนะมีปะ
ไม่ครับ
ไม่นะ โอเคโอ้วันนี้เสียงเอ็กโคก็ยังอยู่เนาะ แล้วน้องไม่สงสัยเหรอครับว่าถ้าพี่สมมุติอย่างอื่นทำไมพี่ต้องสมมติอย่างนี้ทำไมพี่ไม่สมมติว่า
อืม
B มากกว่า A บ้างล่ะ น้องสงสัยปะ
ก็เป็น
ได้
ได้
ใช่ปะอะไรมากกว่าอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าพี่บอกว่า B มากกว่า A พี่ก็ได้ว่า B หารด้วย A เท่ากับสี่ถูกปะ ใช่ไหมแล้วพี่ก็จะได้อย่างอื่นว่า B ของพี่ก็คือ แล้วพี่ก็แทนเข้าไปก็ได้อย่างประมาณอย่างเดียวกันนี่แหละโอเคปะ เออแต่คราวนี้พี่อาจจะได้ว่าเป็น A เป็นสามสิบสองถูกไหมครับ เอ้ยโทษ A เป็นเท่าไหร่วะ
เลยเป็นแปด
อ๋อใช่ไหมอะไรอย่างนั้นถูกไหมครับ เออ โอเคเนาะถ้าอย่างนั้น